สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาอธิบายใบงานรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นม หนึ่ง ของสัปดาห์นี้ค่ะ โดยในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องเลขยกกำลังนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ สำหรับเลขยกกำลังนะคะ นิยามของเลขยกกำลังจะเป็นแบบนี้ A A ยกกำลัง n A ยกกำลัง n คืออะไร ก็คือ A นี่คือฐาน A คือฐาน ส่วน n ตัวเนี้ยเรียกว่าเลขชี้กำลัง เวลาอ่านจะอ่านว่า A กำลัง n หรือว่า A ยกกำลัง n ก็ได้นะคะ เกิดจาก A คูณกัน คูณกัน ทั้งหมดจำนวน n ตัว ยังไงงง อ่ะ เดี๋ยวสมมุติให้ดูง่ายๆนะคะ สมมุติเช่น สอง ยกกำลังสี่ A ยกกำลัง n ก็เท่ากับ A คูณกันจำนวน n ตัวถูกไหม เพราะฉะนั้น สอง ยกกำลังสี่ ก็เกิดจากการเอาสองมาคูณกันกี่ตัว สอง ยกกำลังสี่ ก็คือสองคูณกันสี่ตัวนั่นเองนะคะ อันนี้คือความหมายของมัน แล้วถ้าครูเขียนอย่างนี้ล่ะ เศษหนึ่งส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสามเท่ากับเท่าไหร่ ก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณกันกี่ครั้งคะนักเรียน เศษหนึ่งส่วนสามคูณกันอยู่สามครั้งตามจำนวนเลขชี้กำลังนะคะ นี่ แบบนี้นั่นเอง คราวนี้อย่างอันนี้คูณกัน คูณกันได้เท่าไหร่ สองยกกำลังสี่เวลานักเรียนทำนักเรียนทำอย่างนี้นะคะ เพื่อให้ง่าย คูณไปทีละอัน คูณให้เสร็จเก็บไปก่อนแล้วค่อยจับคูณต่อ คูณทีละสองตัวก่อนค่ะ อันนี้สองคูณสองเป็น สองคูณสองเป็น อันนี้คือสี่ใช่ไหมคะ จากนั้นเอาสี่มาคูณกันกับสองตัวนี้ สี่คูณสองเป็น สี่คูณสองเป็นแปด ไงต่อ เอาแปดมาคูณกันกับสองตัวสุดท้าย แปด สองเป็น แปด หนึ่งเป็นแปด แปด สอง สิบหก นั่นเอง เพราะฉะนั้น สอง ยกกำลังสี่ก็จะตอบสิบหก นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูโจทย์เพื่อให้ง่ายกัน เราจะไปดูที่โจทย์กันเลย โจทย์เลขยกกำลังสัปดาห์นี้มีสี่ข้อชิวๆมาก อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันทีละข้อ คุณครูจะไม่เขียนคำตอบให้นะคะ แต่ว่าจะไกด์วิธีทำให้ มาดูข้อที่หนึ่ง สี่ยกกำลังสาม ว้าวว้าว เลขฐานคือสี่ เลขชี้กำลังคือสาม แสดงว่าสี่คูณกันกี่ครั้ง เวลาเขียนนะคะ ก็จะเป็นสี่ยกกำลังสาม เท่ากับ คูณกันกี่ตัว สามตัวถูกไหมคะ เติมเลขลงไป เลขเติมนักเรียนก็เติมสี่คูณสี่คูณสี่คุณครูไม่เขียนให้นะ เดี๋ยวพวกเราจะไม่ได้คิด อ่า เอาออก คูณกันได้เท่าไหร่นักเรียน สมมุตินักเรียนคูณกันแล้วมีค่าเท่ากับ หัวใจ เพราะฉะนั้นคำตอบนักเรียนก็เอาหัวใจมาตอบ ง่ายไหม วิธีการคูณคูณอย่างนี้นะคะนักเรียน เอาก้อนนี้คูณกันก่อน คูณได้เท่าไหร่ เก็บไว้ สมมุติคูณได้ทั้งหมด สมมุติคูณได้เป็นรูปดาว นักเรียนเอาดาว มาคูณกับเลขนี้ ถึงจะได้คำตอบเป็น รูปหัวใจ คล้ายๆข้อเมื่อกี้เลย คล้ายๆตัวเมื่อกี้ที่คุณครูยกตัวอย่าง นี่ เอาคูณกันไปทีละ ตัวนะคะ สองคูณสองก่อน ได้เท่าไหร่เอาไปคูณสองอีก ได้เท่าไหร่เสร็จปุ๊บ ค่อยเอาทั้งก้อนนี้ไปคูณสอง ข้อนี้ก็เหมือนกันนะคะ อาจจะงงนิดหน่อย โอ้ เขียนให้ดูก็ได้เนาะ กลัวพวกเรางง อ่ะ ทำให้ดูข้อนึงก่อนแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นสี่ สี่คูณสี่คูณสี่ สามครั้ง สี่คูณสี่เป็น สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่สองเป็นแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก ก้อนนี้ได้สิบหก สิบหกคูณกันกับสี่ต่อ สิบหกคูณสี่ได้เท่าไหร่ หก สี่ ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง สี่หนึ่งเป็นสี่ ห้า หก เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ หกสิบสี่ นั่นเองนะคะ รีบลบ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  เดี๋ยวพวกเราลอก ไม่ทันแล้วค่ะ หนูกดย้อนกลับก็ได้ค่ะ แน่ เก่งจริง มาดูข้อที่สองกันบ้างดีกว่า เป็นจำนวนเต็มลบ คุณครูเคยสอนเกี่ยวกับจำนวนเต็มลบในการคูณกันแล้วนะคะ ข้อนี้ก็จะเหมือนคล้ายๆข้อเมื่อกี้ ลบสามยกกำลังสาม โอ้ ขอโทษที เท่ากับลบสามคูณกันสามครั้ง เขียนให้แค่นี้แหละ นักเรียนเห็นอะไรไหม จำได้ไหม ลบคูณลบเป็น ลบชนลบเป็น บวกชนบวกเป็นบวก บวกชนลบเป็นลบ ลบชนลบเป็น บวกนั่นเองค่ะ ลบคูณลบ อ่ะ ครูเขียนไง ลบคูณลบ เป็นบวก ลบคูณลบเป็นบวกแต่มันแค่สองก้อน มันกลายเป็นบวกแล้ว นักเรียนเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ บวก ชนลบ บวกชนลบเป็น ลบนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบของมันจะต้องติดลบ ติดลบอะไรก็ไม่รู้คำตอบเขาก็จะติดลบอะไรก็ไม่รู้ นะคะไม่งงนะอันนี้เป็นสมบัติของการไอ้คูณหารที่มันเป็นเลขจำนวนเต็มลบนะคะ ลบชนลบเป็นบวกบวกชนบวกเป็นบวกบวกชนลบเป็นลบ จำได้นะ โอเคมาดูที่ข้อที่สามกัน <gasps> เศษส่วนทำไงเนี่ย ทำเหมือนกันเลย ทุกครั้งที่ทำเอาโจทย์ยกขึ้นมาเขียนก่อนนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งส่วนสี่คูณกันกี่ครั้ง หนึ่งส่วนสี่คูณกันสองครั้ง วิธีการคูณ คูณเศษส่วนนะคะคุณครูเคยสอนแล้วข้างบนก็จัดการคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่างไม่ต้องไปยุ่งกันไม่ต้องสลับบนจะทำกับล่างล่างทำกับบนไม่ต้องบนคูณบนล่างคูณล่างเพราะฉะนั้นข้อนี้ เท่าไหร่ก็ตอบเลยค่ะ ตอบอ่าเห็นนะ โอเคคำตอบก็จะเป็นห้ามตอบแบบนี้นะคะ <laughs> ให้ใส่เป็นเลขนะคุณครูเขียนสัญลักษณ์ให้ดูเฉยๆโอเค คราวนี้มาดูข้อที่สี่ <gasps> ทศนิยมตายแล้วทำยังไงข้อนี้ก็ไม่ยากค่ะ ศูนย์จุดสอง กำลังสามเท่ากับ ศูนย์จุดสอง คูณกันกี่ครั้ง ศูนย์จุดสอง คูณกันสามครั้ง นักเรียนเห็นอะไรไหม เวลาเรามองอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งมองศูนย์มองแต่สองก่อนเนี่ยนักเรียนจะเห็นทุกอันมีสอง ศูนย์จุดสอง หมด เอาสองมาก่อนสองคูณสองเป็น สองคูณสองเป็น สี่ สี่มาคูณสองอีกเนี่ยคูณสองตัวเนี้ย สี่คูณสองเป็นแปด นักเรียนตอบแปดเลยได้ไหม ไม่ได้เพราะว่ามันมีทศนิยม นักเรียนต้องมาดูว่ามันมีทศนิยมทั้งหมดกี่หลัก อันนี้ทศนิยม หนึ่งหลัก อันนี้ทศนิยมอีกหนึ่งหลักเป็นสองหลักอันนี้ทศนิยมอีกหนึ่งหลักเป็นสามหลักเพราะฉะนั้นข้อนี้ทศนิยมจะต้องเป็น กี่หลัก สามหลักนั่นเองสามหลักนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดแปด อยู่ไหนเหรอคะครู แปดมันอยู่ทศนิยมด้านหลังเพราะฉะนั้นต้องเอาไว้หลังทศนิยมข้อนี้ก็จะตอบเป็น ทศนิยมสามหลัก ชึบ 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 นักเรียนก็ดูว่าแปดนักเรียนจะใส่ไว้ตรงไหน ตรงที่มันไม่มีอันใส่ก็ใส่ศูนย์นะคะ เพื่อที่จะได้ให้ค่ามันไม่เปลี่ยน โอเค ข้อนี้ก็ตอบนะคะ ไปลองทำดูก่อน ใช้คุณสมบัติในการคูณคล้ายๆเรื่อง การบวกลบคูณหาร ไม่บวกลบสิ การคูณ การคูณเลขจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบ จะคล้ายๆกันเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนลองไปทำดูก่อนนะคะ สงสัยติดใจตรงไหนก็ค่อยมาทักถามคุณครูได้ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ แบบฝึกหัด พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย